ทองสัปดาห์นี้นะคะ มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักขึ้นก็ไม่ขึ้น ลงก็ไม่ลง อึดอัดชะมัดเลย ดูสิ เห็นไหม ตอนวันศุกร์ขึ้นก็ไม่ขึ้น ลงก็ไม่ลง คิดว่าในอนาคตยังไงราคาทองคำเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเนี่ยไม่อยากอยู่ในสภาวะอึดอัดถือทองและอึดอัดรอราคาทะลุ หนึ่งแปดแปดแปด ไปก่อน แล้วก็ค่อยบายก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสลงมาทดสอบ หนึ่งแปดสองศูนย์ ได้นะคะ เอาล่ะ สัปดาห์นี้ทำไมถึงคาดว่าราคาทองจะเป็นแบบนั้น แล้วสินทรัพย์อื่นจะเป็นยังไง มาติดตามชมค่ะ
C J C Markets is a leading global financial institution that has granted a derivatives issuer license issued by the Financial Markets Authority, New Zealand. C J C Markets has a wide range of products, latest technology platform, and eminent customer service. C J C Markets offers superior execution, competitive spreads, and low transaction costs. C J C Markets. Smart trading, smart life.
ก่อนที่เราจะไปฟังสาระดีๆในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ ซี เจ ซี Market โบรกเกอร์นี้เนี่ยสินค้ามีให้คุณเทรดมากกว่า ห้าร้อย สินค้าโดยคุณเปิดแค่ หนึ่ง บัญชีเท่านั้น และตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โบนัสด้วยนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังถ้าหากว่าคุณเลือก ซี เจ ซี Market ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยว่าตลาดเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณ risk off แล้ว หลังจากที่เฟดคงอัตราดอกเบี้ยที่ในระดับต่ำนะคะ และยังคงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องหรือว่าทำ คิว อี รู้หรือไม่ว่าเฟดทำ คิว อี เนี่ยเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์เลยนะคะ เลยทำให้ภาพรวมของพันธบัตรเนี่ยปรับตัวลดลงนั่นเอง เพราะว่าเขาทำ คิว อี แล้วไปซื้อพันธบัตรไงต่อไปค่ะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการคลังหรือว่า Stimulus Package ของสหรัฐเนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าตอนแรกจะตั้งงบไว้ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้คิดว่าต้องปรับลดลงแล้ว ส่วนจะออกมาเท่าไหร่อันนี้ต้องติดตามกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องผู้ป่วยใหม่ในสหรัฐ แล้วก็ยุโรปค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ยังมีเรื่องของวัคซีนนะที่ตอนนี้ก็ยังไม่ทั่วถึงเนาะก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองส่งผลให้ภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับฐานย่อตัวลงมานะคะ จากปัจจัยที่พูดออกไปทั้งหมด สาม ตัวนี้และประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้ก็คือผลการพัฒนาวัคซีนของบริษัท Johnson and Johnson ค่ะ ถ้าหากว่าวัคซีนของบริษัท Johnson and Johnson ออกมาดี ก็จะเป็นปัจจัยบวกให้กับภาพรวมตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็มีการประชุม OPEC นะในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ มาดูกันว่าทิศทางราคาน้ำมันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งช่วงนี้มองว่ากำลังรออยู่ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเทรด ใครสนใจช่วงน้ำมันช่วงนี้ และประเด็นสุดท้ายที่ต้องให้ความสนใจคือตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ที่จะประกาศทุกต้นต้นเดือนก็คือเรา Manufacturing พี เอ็ม ไอ แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานค่ะ ก็ฝากติดตามด้วย เรามาดูสกุลเงินที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้กันค่ะ โดยเฉพาะเหล่า Major Currency นะคะ มาดูคนแรกกัน ยู เอส Dollar เห็นแล้วนะว่าเขาส่งสัญญาณปรับขึ้นแล้ว และอีกอย่างหนึ่งทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐก็เริ่มดีขึ้นนะเงินเฟ้อก็เริ่มมา แล้วก็มันเลยเป็นทิศทางที่ทำให้ ยู เอส Dollar เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นทิศทางขึ้น ส่วน Japan เองเนี่ยปรับตัวลงชัดเจน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ มันส่งสัญญาณเลยทำให้เขาอ่ะอ่อนค่าลง ตัวออสเตรเลียก็ปรับลงเล็กน้อย แล้วก็ยูโรก็เริ่มแฟลตถ้าหากว่าสัปดาห์นี้ยังลดลงเรื่อยๆ ก็มีทิศทางที่จะอ่อนค่าลงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดู อี ซี บี แล้วก็การทำ คิว อี ของเขาที่ชื่อว่า พี อี พี พี ด้วย ทีนี้เราก็แค่เอาสกุลเงินแต่ละอันมาจับคู่กัน คุณก็จะเห็นแล้วแหละว่า เอ๊ะ คู่ไหนมันแข็งค่า คู่ไหนมันอ่อนค่า ต่อไปค่ะ เรามาดูอีก สี่ สกุลเงินเนาะ อันแรกเป็นฟรังก์สวิสนะคะ ก็มีทิศทางที่ปรับลงต่อเนื่อง แคนาดาเองก็เริ่มโค้งลงแล้วใช่ไหมคะ ก็เป็นทิศทางที่อ่อนค่าตามราคาน้ำมันที่ค่อยๆแฟลตในช่วงนี้ ส่วนตัวปอนด์กับนิวซีแลนด์เนี่ย ภาพรวมยังเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเคลื่อนที่เป็น sideway แล้วก็ต้องรอดูก่อน ดังนั้นช่วงนี้ถ้าจะเทรดเงินปอนด์กับนิวซีแลนด์อาจจะต้องรอให้เห็นสัญญาณที่ชัดก่อนนะคะในสัปดาห์นี้ พอพูดถึงสินค้าที่กำลังเคลื่อนที่เป็น sideway สองคนนี้ก็ sideway เหมือนกันค่ะ ราคาน้ำมันนั่นเอง ตอนต้นเดือนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะมีทิศทางที่จะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้ถูกต้อง แต่ว่าพอกลางเดือนเห็นว่าเฮ้ยจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หลายๆประเทศก็ยังคงล็อกดาวน์อยู่ มันก็เลยส่งผลกับราคาน้ำมันชัดเจน มองว่าช่วงนี้แนะนำว่าห่างๆก่อนน้ำมันห่างๆ ดูไว้ก่อน รอให้ราคาเบรกชัดเจนไปทางใดทางหนึ่งก็ค่อยหาทางเข้าซื้อนะคะ ส่วนราคาทองคำเองเนี่ยบอกแล้วว่ามันงึกงึกงักงักใช่ไหมถ้างึกงึกงักงักเทรดแล้วมันอึดอัดก็อย่าเทรด ก็รอให้ราคาหลุดไปสักที่ใดที่หนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยเข้าซื้อ แต่ส่วนตัวคิดว่าจะขึ้นต่อเพียงแค่รอก่อนในสัญญาณที่ชัดเจนเท่านั้นเองค่ะ นี่คือราคาทองคำนะคะ มาดูดีกว่าว่าในช่วงนี้เนี่ยตลาดจับตาดูอะไร ตลาดจับตาดูว่าเมื่อไหร่นะเฟดจะลดปริมาณ คิว อี ลง นี่อันนี้คือประเด็นใหม่ที่น่าจับตา จากกราฟนี้ข้อมูลของนักเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าเฟดเนี่ยจะลดปริมาณ คิว อี ในช่วง สาม เดือนแรกของของปี สองพันยี่สิบสอง คือปีหน้า แล้วก็อีก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าจะลด คิว อี ในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของของปีนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็อีก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะลด คิว อี ในประมาณไม่เกินไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบสอง มันบอกเราว่าอะไร บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัว เมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวเงินเฟ้อก็ต้องตามมา เมื่อเงินเฟ้อตามมา เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น แทนที่เขาจะอัดฉีด คิว อี เขาก็ถอนออก ทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในอนาคตก็จะมีทิศทางที่แข็งค่าขึ้น ถ้าหากเป็นในทิศทางแบบนี้ นั่นก็คือสิ่งที่นักลงทุนเฝ้ารอเวลาเฟดออกมาพูดไงคะ เฟดพูดครั้งนี้คือเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ขึ้นดอกเบี้ย เขาฟังอันนี้ต่างหากว่าเมื่อไหร่จะส่งสัญญาณลด คิว อี ไงนี่แหละนี่คือสิ่งที่รอ อันนี้เราก็ต้องมาติดตามไปพร้อมๆกันแหละว่าเฟดจะมีมุมมองอย่างไรในการพูดในแต่ละครั้ง ซึ่งครั้งล่าสุดบอกว่าอะไร บอกว่าคงอัตราดอกเบี้ย และฉันจะยังทำ คิว อี ต่อ โดยการซื้อพันธบัตรรัฐบาล หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนไง ก็เลยทำให้ภาพรวม ยู เอส ดอลลาร์มีทิศทางที่จะปรับแข็งค่าขึ้นนั่นเอง เมื่อ ยู เอส ดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้น ราคาทองคำก็มีผลทันทีเลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยเราจะให้ดู performance ของราคาทองคำเมื่อปีที่แล้ว จะเห็นว่า ราคาทองคำเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังโชว์ performance ได้ออกมาค่อนข้างดีนะ คือใครถือทองคำเอาไว้จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นภาพที่มีทิศทางเป็นบวกอย่างต่อเนื่อง ก็เลยคาดว่าในอนาคตยังไงราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการ ถอยลงมาเพื่อปรับฐานก่อน เพราะว่าถ้าหากจะขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆอาจจะยากขึ้นมา เพราะว่ามันยังมีสินค้าอื่นอย่าง บิตคอยน์ ที่ดึงเงินนักลงทุนออกไปเพื่อทำการซื้อขาย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปริมาณ demand ทองคำ คือถ้ามันไม่มีโควิดอะ ประเทศอินเดียเขาซื้อทองคำเยอะ จีนเขาซื้อทองคำเยอะที่เป็นจิวเวลรี่ใช่ไหม ในช่วงที่ผ่านมา demand มันลดไง ราคาทองคำแทนที่จะดีดขึ้นเหนือ สองพัน ไปเรื่อย มันก็ถอยลงเพราะว่าเฮ้ยเอาเงินไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การซื้อจิวเวลรี่ เลยบอกว่าถ้าอนาคต ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าเศรษฐกิจดีนะ ถ้าเศรษฐกิจดีคนก็จะเริ่มมีเงินมากขึ้น จิวเวลรี่ก็จะเป็นสิ่งที่อยากซื้อมากขึ้น เลยคาดว่าราคาทองคำในอนาคตก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นนั่นเอง นี่ก็ดูจากกราฟนี้เลย เรามาดูกราฟราคาทองคำปัจจุบัน ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่เจ็ด แทนที่ราคาในวันศุกร์เนี่ยจะทะลุไปยืนเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งแปดหกศูนย์ ได้ ราคากลับไม่ไปแบบนั้นแล้วก็หดลงมา เลยคิดว่า รอให้ราคาเนี่ย ทะลุขึ้นไปก่อน หนึ่งแปดแปดแปด ค่อยหาจังหวะซื้อ อันนั้นคือหมายถึงว่าราคามันเบรกไปแล้ว เราซื้อแล้วเราจะได้จะได้ไม่รู้สึกว่าภาวะพะวงที่จะลงต่อหรือเปล่า แต่คือถ้าเขายืนได้มีโอกาสไปต่อ โดยกราฟนี้มันเป็นกราฟทองคำ daily นะคะ เส้นเขียวคือ อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีแดงคือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วัน ถ้าอยากช้อนมารอดูประมาณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันว่ารับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่ก็ช้อนบริเวณนั้น แล้วก็ขึ้นเก็บไปเรื่อยๆ กลยุทธ์แบบนี้ราคาทองคำในช่วงนี้ก็น่าสนใจค่ะ มาถึง part ที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ในเชิงลึกมากขึ้นว่า เอ๊ะ ทำไมสหรัฐช่วงนี้ถึงเริ่มแข็งค่า แล้วทำไม เหล่ายูโร ยู เค แล้วก็ญี่ปุ่นทำไมถึงภาพรวมเริ่มอ่อนค่าลง อ่ะ มาดูอันแรก นี่คือภาพรวมของ Manufacturing พี เอ็ม ไอ หรือว่าภาคการผลิตก็จะเห็นว่าเขาคาดการณ์ว่าในช่วงนี้เยอรมัน ยูโร ยู เค เห็นไหมคะ หักหัวลงหมดเลย ก็แสดงว่ามีทิศทางที่ชะลอตัว ทำไมถึงชะลอตัว ก็เพราะว่าปลายปีที่แล้วเขาล็อกดาวน์ไง มันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ความต่างอยู่ตรงนี้ค่ะ มีพี่อยู่คนนึงชี้ขึ้น นั่นคือสหรัฐอเมริกา นั่นบอกเราว่าอะไร เฮ้ย เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาภาพรวมมีทิศทางที่จะดีขึ้นถ้าเทียบกับกลุ่มยูโรและก็ ยู เค ดังนั้นเราก็แค่เอาสกุลนี้มาชนกันก็จะเห็นอนาคตแล้วว่า เอ๊ะ ภาพรวมของยูโรเทียบดอลลาร์จะมีทิศทางที่จะปรับขึ้นหรือปรับลงในช่วงนี้ นี่ไง อันนี้ก็เป็นภาพแรก แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครอ่านข่าวก็จะเห็นข่าว ไอ เอ็ม เอฟ ใช่ไหม ไอ เอ็ม เอฟ ปรับประมาณการคาดการณ์ว่าปีนี้เศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มจะดีขึ้นนะ เมื่อเขาบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มจะดีขึ้น รู้ทันทีติ้งในหัวเลยว่าอนาคตราคาทองคำขึ้นแน่นอน เพราะว่าถ้าหากเศรษฐกิจดีคนก็อยากจะซื้อจิวเวลรี่ แล้วหนึ่งในจิวเวลรี่ที่คนนิยมก็คือทองคำ ส่วนตัวเลยคิดว่าถ้าหาก ไอ เอ็ม เอฟ ชี้ว่าอนาคตเศรษฐกิจดีแบบเนี้ยยังไงยังไงราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้น แต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้รอไปก่อนเท่านั้นเอง อ่ะ อย่างนี้มาดูเห็นไหมคะว่า จี ดี พี ทั่วโลกเนี่ยปรับร่วงหมดเลย เนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยก็หดตัวเพราะว่า Covid19 ใช่ไหมคะ ผ่านมาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ไตรมาสก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ฝั่งไชน่าฝั่งยุโรปประเทศ อี เอ็ม ดี เอ็ม เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นทิศทางแบบนี้ มันก็เป็นทิศทางดีว่าเฮ้ยอนาคตอันใกล้เนี่ยเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัว เรามาดูปัจจัยพื้นฐานหรือว่าตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของอเมริกาต่อกันค่ะ อันนี้คือ Manufacturing พี เอ็ม ไอ ถ้าเทียบกับ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกา จะเห็นว่าตัวเลขที่ออกมาก็สวยเหลือเกิน เกิน ห้าสิบ หมดเลย เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคผลิตภาคบริการภาคเอาท์พุต ดีหมดเลย มันก็บอกว่าอะไร เศรษฐกิจดีเงินเฟ้อมา คนก็เลยกลัวว่า เฮ้ย เฟดอาจจะลดปริมาณ คิว อี ลงในเร็วๆนี้ไง นี่แหละที่เป็นประเด็นซีรีส์ใหม่ที่เราต้องติดตามกัน ทีนี้มันก็เลยส่งผลให้ภาพรวม ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่น นี่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเรามาดูตัวเลขเงินเฟ้อจะเห็นชัดเลย นี่คือตัว ซี พี ไอ ที่เพิ่งประกาศ เห็นไหมคะ ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เงินเฟ้อ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เฟดรอที่ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเงินเฟ้อแตะ สองเปอร์เซ็นต์ ต้องมารอดูกันอีกทีว่าเฟดจะมีการออกมาแถลงนโยบายการเงินอื่นๆเพิ่มอีกหรือเปล่า อันนี้ต้องมาติดตาม มาดูฝั่งยุโรปกันต่อค่ะ ฝั่งยุโรปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลงหลังจากที่เขาล็อกดาวน์ไปเมื่อไตรมาสที่แล้ว เลยทำให้ภาพรวม จี ดี พี เทียบกับ Manufacturing พี เอ็ม ไอ หักหัวลงเลยนะ หักหัวลงแบบนี้มาดูตัวเลข ห้าสิบ คือบอกว่าเศรษฐกิจฟื้นใช่ไหม ตอนนี้อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ พออยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ แสดงว่าเศรษฐกิจชะลอตัว เลยไม่แปลกที่จะเห็นว่า อี ซี บี ก็ยังคงดำเนิน การซื้อพันธบัตรอย่างต่อเนื่องในโครงการ พี อี พี พี นั่นเอง นี่ก็เป็นที่มา ตอนนี้คุณแค่เอาสกุลเงินยูโรกับ ยู เอส ดอลลาร์มาจับคู่กันก็จะเห็นแนวโน้มแล้วว่าช่วงนี้จะเป็นยังไง อ่ะ มาดูต่อ นี่ไง นี่คือภาพของยุโรป แดงๆนี่คือล็อกดาวน์หมดเลยเนี่ย จะแดงน้อยแดงใหญ่ก็ล็อกดาวน์หมด พอล็อกดาวน์หมดเศรษฐกิจก็หดตัวไงฮะ พอหดตัวก็เลยทำให้ภาพรวมการลงทุนหรือแม้แต่ความเชื่อมั่นภาคธุรกิจก็ปรับตัวลดลงมาด้วย ก็มองว่าในอนาคตเองสกุลเงินยูโรก็น่าจะปรับอ่อนค่าลงนะคะ จากตัวนี้ กราฟความเชื่อมั่นภาคธุรกิจของเยอรมัน เยอรมันเป็นพี่ใหญ่ในยุโรปใช่ไหมคะ ถ้าเห็นว่าภาคธุรกิจของเขาจะเห็นว่าตัวเลขล่าสุด ปรับตัวลดลงมาใช่ไหมคะ เมื่อปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็บอกถึงความเชื่อมั่นที่ลดลง ประกอบกับการดู Manufacturing พี เอ็ม ไอ ภาพรวมของฝั่งประเทศขนาดใหญ่ในยุโรป สเปน อิตาลี เยอรมัน ฝรั่งเศส เห็นไหมคะ หักลงต่ำกว่า ห้าสิบ หมดเลย พอหักลงต่ำกว่า ห้าสิบ แบบเนี้ย ไออนาคตอันใกล้โอกาสที่ยูโรจะอ่อนค่าก็มีสูงค่ะ มียุโรปก็ต้องมี ยู เค นะคะ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ฝั่ง ยู เค เองนะคะ ก็ตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจที่หดตัว เพราะว่ามันหักหัวลง สอง เดือนติด นี่ไง เห็นไหมคะ ตอนแรกอะพุ่งขึ้นเหมือนกับแบบ เฮ้ย เศรษฐกิจฟื้นแล้ว แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อเยอะ ทำให้ล็อกดาวน์ พอล็อกดาวน์ปุ๊บภาพรวมก็ แบบไม่ขยายอะ พอไม่ขยายก็หด ก็ต่ำเลย เห็นไหม ลงลึกมากนะ ลึกกว่า สี่สิบห้า อยู่ดิ เห็นไหมคะ ตัวเลขที่ออกมา ถ้าหากว่ามัน มันต่ำกว่า ห้าสิบ ก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีไหมเนี่ย ไม่ดี ดังนั้น ค่าเงินปอนด์ ในช่วงระยะที่ใกล้ๆนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับย่อตัวลงมาหลังจากที่ทำปรับไฮขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใครที่เทรดปอนด์เทียบยูโร ปอนด์เทียบอะไรต่างๆ ก็ต้องวางแผนเป็นอย่างดี นี่นะคะ นี่คือตัวเลขเศรษฐกิจที่เอามาให้ดูกัน ยู เค ว่าหนักแล้ว ญี่ปุ่นหนักกว่า ญี่ปุ่นหนักกว่าคืออะไร จะเห็นว่าภาพรวมของประเทศอื่นที่พูดมาก่อนหน้านี้ ยู เอส ยู เค ยูโร เขาเคยเกิน ห้าสิบ แล้วเขาก็หดลง แต่ญี่ปุ่นยังไม่เกิน ห้าสิบ สักครั้งเลยอะ แล้วก็หดลงเลย ปัจจัยเดียวกันก็มาจากผลกระทบจากโควิดเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าในครั้งล่าสุดที่ประกาศก็อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็เลยมองว่าภาพรวมของตัวญี่ปุ่นเองก็ยังมีทิศทางที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่ไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ นี่คือภาพรวม เรามาดูคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ มาดูคู่แรกนะคะ คู่แรกก็คือ ออสเตรเลียเทียบดอลลาร์ บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าช่วงนี้เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์มีทิศทางที่จะแข็งค่าใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะใน Time Frame Daily นะ จะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยเริ่มโค้งลงอย่างชัดเจน ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด หกสี่ คาดว่าราคาเนี่ยมีโอกาสลงมาถึงแนวรับระยะสำคัญนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมื่อเราดูใน time frame เอช โฟร์ เนี่ย เราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาเนี่ยหลุด ศูนย์จุดเจ็ดหกหกสี่ ลงมาแล้ว หลุดแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะมาบริเวณนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเก้าห้า ก่อน ถ้าหากหลุดได้มีโอกาสลงลึกคู่นี้น่าสนใจ เพราะว่าทั้ง Time Frame Daily และ เอช โฟร์ เนี่ยมีทิศทางแบบเดียวกันนะคะ มาดูคู่ต่อไปค่ะ ยู เอส ดอลลาร์เทียบ Japan จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นเล็กน้อยนะใน Time Frame Daily เส้นนัยสำคัญก็คือแนว หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า กับ หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า ถ้าเราย่อย time frame ลงมาใน time frame เอช โฟร์ คุณจะเห็นว่าราคาตอนนี้เองก็อยู่ที่ หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดสองห้า แล้วก็เป้าหมายในระยะสั้นคือ หนึ่งศูนย์ห้า คาดว่าโอกาสเนี่ยราคาจะไปถึง หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยไม่ยากเลย ถ้าหากว่ายืนได้ก็ไปต่อนะที่ หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า โดยที่ไปดูเอาว่าใน time frame daily แนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหน นี่ก็เป็นทิศทางที่น่าสนใจของ ยู เอส เทียบ Japan มาดูต่อไป ปอนด์บ้าง คู่นี้มีคน request ขอทุกอาทิตย์ อาทิตย์นี้บอกเลยว่าใจเย็นๆ รอก่อนนะ เงินปอนด์หลังจากที่คุณเนี่ย take profit ไปแล้วหลายๆ รอบแล้วนะ เพราะว่ามันปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องตามที่เราบอก แต่ว่าในช่วงนี้มันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงขึ้นแรงมันเหนื่อยพักพักก่อนนะสัปดาห์นี้คิดว่าตัวราคาเงินปอนด์น่าจะพักก่อน ดูใน time frame week นะคะ ปอนด์เทียบ ยู เอส เนี่ยมันเป็นทิศทางขาขึ้นชัดเจนเลย แต่แต่จะเห็นว่าในกลุ่มพวกแท่งเทียนเนี่ยเริ่มหางยาวมากขึ้น เมื่อกลุ่มแท่งเทียนเริ่มหางยาวมากขึ้นแสดงว่าเฮ้ยมันจะต้องลังเลหรือว่าย่อตัวหรืออะไรสักอย่าง รอรอ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาย่อตัวแล้วเขามารับที่ หนึ่งสามสี่แปด เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่ หนึ่งสามเก้าแปด ไปแตะถึง หนึ่งสี่สองสอง ได้ในอนาคต แต่ช่วงนี้ต้องรอ ทำไมล่ะ มาดู time frame daily เห็นไหมคะว่าการขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้แบบขึ้นปูดปาดเหมือนก่อนหน้า มันแรงมันค่อยๆเริ่มขึ้นทีละนิดทีละนิด สัญญาณเนี้ยบอกว่าเฮ้ยแรงขาขึ้นมันค่อยๆหมด แต่ยังไม่ได้เสียแนวโน้มเป็นขาลงนะเขายังขึ้นต่อเพียงแค่พักตัว ดังนั้นคุณมารอที่บริเวณ หนึ่งสามสี่แปด ถ้าหากว่าใครยังไม่มีออเดอร์ปอนด์ในมือนะคะ ต้องมารอดูตรงนี้ ทีนี้เรามาดู time frame เอช โฟร์ จะเห็นว่าช่วงนี้เป็นไงคะ เริ่มอยู่ในกรอบ sideway แล้วใช่ไหมคะ เออราคาไม่สามารถทะลุ หนึ่งสามเจ็ดแปด ขึ้นไปได้เลย ก็ปรับอยู่ประมาณนี้ ถ้าใครจะวางแผน buy ปอนด์รอราคาประมาณนี้ก่อน หนึ่งสามสี่แปด แล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะสำหรับคู่ปอนด์เอาล่ะ สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนให้โชคดีในการเทรดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอ๋อแต่ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถาม หรืออยากให้เราทำคลิปอะไรที่คุณอยากรู้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาค่า spread ต่ำๆ ค่า transaction cost ต่ำๆ ซี เจ ซี ตอบโจทย์ มองหาสินค้าที่มีให้คุณเทรดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Forex เนาะเหล่าหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา หุ้นยุโรป หุ้นเอเชีย ซี เจ ซี ตอบโจทย์ น้ำมัน ทองคำ ซี เจ ซี ตอบโจทย์ คือเขารวมสินทรัพย์ที่เป็นที่นิยมในโลกมาไว้ทำให้คุณอะเปิดเพียงแค่หนึ่งบัญชี คุณสามารถเทรดสิ่งพวกนี้ได้หมด แล้วคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการฝากถอน การไม่มีตัวตน การหนีหาย ซี เจ ซี ไม่มีแน่นอน ตอนนี้นะคะทาง ซี เจ ซี กับ Forex War นะคะ ได้ร่วมกันทำโปรโมชั่น Special Bonus หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นนี้รับง่ายมาก เพียงแค่คุณเปิดบัญชียืนยันตัวตน ก็สามารถรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทันที ส่วนวิธีฝากวิธีเปิดบัญชีทำยังไง เดี๋ยวเราแปะคลิปเอาไว้ให้ด้านล่าง ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับการเลือก ซี เจ ซี Market ค่ะ